ทำนายฝัน สวัสดีค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงความฝันเรื่องฝันเห็นตารางนะคะ การที่เราฝันเห็นตารางหรือที่คุมขังนั้น ความฝันแบบนี้ถือว่าเป็นลางไม่ดีนะคะ วันนี้นราวดีมีเรื่องเล่า มีคำตอบมาให้ได้ชมแล้วก็ได้ฟังกันด้วยนะคะ คนโบราณถือนะคะว่าฝันแบบนี้ไม่ดีแน่นอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน หรือสุขภาพร่างกาย โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพนะคะ ให้ระวังจะเจ็บไข้ได้ป่วย แล้วก็คนใกล้ตัวจะนำพาความเดือดร้อนมาให้ ให้ระวังให้ดีนะคะ ช่วงนี้จะช่วยเหลือใคร ช่วงนี้จะแบ่งปันเกื้อกูลใครก็ให้ระวังให้ดี ระวังว่าเขาจะมาหลอกนะคะ เรื่องความรักก่อน คนโสดช่วงนี้งดการมีแฟน งดหาคนรัก ถ้าเกิดใครมาจีบช่วงนี้ถือว่าไม่ค่อยโอเคนะคะ เขาจะเข้ามาในลักษณะที่ไม่จริงใจ เข้ามาในลักษณะที่หลอกลวงเราเสียมากกว่า ส่วนคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วให้ระวังเรื่องมือที่สามนะคะ มือที่สามระวังให้ดี แต่ก็อย่าระแวงกันมากนะคะ เพียงแต่พยายามอย่าไปคุยกับคนภายนอกมาก เพราะว่าบางทีมือที่สามอาจจะมาจากความเข้าใจผิด เราอาจจะไปคุยกับใครแล้วแฟนอาจจะรู้สึกไม่พอใจคิดว่าเอ้ยเรามีใครหรือเปล่า ปัญหาจะมาลักษณะแบบนี้นะคะ การงานการเงินก็เช่นเดียวกัน ช่วงนี้ฝันเห็นคุกเห็นตารางนั้นถือว่าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะ ฝันแบบนี้งานก็เหนื่อย เงินก็หายากรับซ้ายจ่ายขวาการเงินยังไม่คล่องตัวนะคะ ต้อง save save ไว้ช่วงนี้อะไรที่ประหยัดได้ก็ให้ประหยัดไว้ก่อน ถามว่ามีเรื่องดีไหม มีแน่นอนเลย เรื่องโชคลาภอาจจะเป็นตรงกันข้ามนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดฝันว่าติดคุกติดตาราง ถ้าเกิดใครแก้ฝันแล้วทำบุญแล้ว ว่ากันว่าถ้าฝันว่าตัวเองเห็นตาราง เห็นคุก เห็นตารางหรือได้เข้าไปติดให้ซื้ออายุตัวเองนะคะ ส่วนตัวเลขนำโชคก็มีเช่นเดียวกัน ตัวเลขนำโชคได้แก่เลขศูนย์ เลขสอง เลขสี่ เลขห้า แล้วก็เลขเก้านะคะ เลขศูนย์ เลขสอง เลขสี่ เลขห้า แล้วก็เลขเก้า ก็เป็น ศูนย์ ห้า สาม สอง แล้วก็ สี่ เก้า หรือ ห้า สอง ก็ได้นะคะ ใช้ตัวเลขสลับไปสลับมาจับคู่กันไปก็แล้วกันนะคะ โดยรวมแล้วความฝันแบบนี้ถือว่าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะ ให้รีบทำบุญหรือบางคนก็ถวายสังฆทาน เพื่อเป็นการเสริมดวง แก้ความฝันไปในตัวด้วยนะคะ เอาละค่ะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ